มืันนี้ปั้นเขาเด้อพี่น้องเลยติดเที่ยวเขานาเลเด้อติดเที่ยวเขานาปั้นเขานาเด้อว้นนี้ไ้รถไทยเอาเนะ เขาอะไรเตอร์เลยกินเขาหนาเด้อลุกกลับมามันปั้นเขาแล้วลุกกลับมามาเด้มาเด้อลุกปั้นเขาหน่ะพี่น้องกำลังมาเด้อปั้นเขาอาจจะมื่นเนาะปั้นแล้วนะ ปั้นเขาเลยเด้อตอนนี้นะหกโมงไปเรื่องเจ็ดโมงนะใครกำลัลงปั้นเขาเด้อ ป e nah ั่นมาได้สักพักหนึ่งแ้วด้วยยับุญยังมัเหมลยยังไหลเต้ลนักพี่น้องเลเอาแล้วด้อพี่น้องเลยตอนนี้กัเจ็ดโมงแล้วชอบแปดมงปั้นเขาได้ละได้สี่สิบเป่านกพี่น้องนะได้สี่สิเป่าได้หลเติ้ลเนาะกับปันแล้วด้ลบปั้นเขากับั้นละ ได้ไหลเตอร์นะพี่นนองน้เจอกัรคิดหน้าเด้อพี่น้องด้อ